นี่ครับท่านผู้ชมครับ
สองสองหมื่นห้า
ตอนนี้
ซาวหาแหละเอาตัวซาวหาพันแหละ
เราก็ได้
สามห้าพัน
พัน
อ๋อเขาเรียกเป็นพันเนาะ
สามแปดศูนย์
ยี่สิบห้าพันกีบ
อืม
ถือหกสิบห้าบาทอันโตอันโตโตปังสหพันนะ
นี่ครับ อ่า
อ๋อ หกสิบห้าบาท
นี่ครับหกสิบห้าบาทนะครับ
ถ้า
นี่เรา
ถ้าตัวนั้นน่ะ
ก็ได้ ใช้เงิน
ตัวตัวสีส้มอ่ะ
เงินไทยเป็นเงินกีบนะครับท่านผู้ชม
ตัวสีส้มถืออยู่สี่สิบเจ็ดบาท
สี่สิบเจ็ดบาท ตัวสีส้ม
สาว สาวต่างประเทศสวยมากเลยนะครับท่านผู้ชม
สี่สิบเจ็ด
นี่ครับเราก็ได้มีโอกาสใช้ เงินของต่างประเทศนะครับ คือเงินกีบนะครับ
ซื้ออเมซอนนะ
ตอนนี้เขาทอนมา
เจ็ดพัน
เจ็ดพันเจ็ดพันกีบนะครับ
เจ็ดพัน
นี่ครับท่านผู้ชม บรรยากาศของร้านอเมซอนก็มีประมาณนี้นะครับ
ถ่ายเวียนเนี่ย
อืม นี่ครับ ผู้จ่ายเงิน โอเคครับ เพราะว่าเรา
มีประตูไทย
ลง YouTube นะครับ นี่ครับ
สี่
สีสันน่ารับประทานมากเลยนะครับท่านผู้ชม อืม
เอาละตัวนี้
เออ
อ๋ออันนี้สี่พันสาม อันนี้สี่พัน
นี่ครับ ในที่สุดเราก็ได้กาแฟมาแล้วนะครับ ในราคา
ไม่ใช่ ไม่ใช่กาแฟชา。